สำหรับเทคนิคที่ สอง เอส ดี เอส Page จะเป็นการวิเคราะห์โปรตีนโดยใช้ตัวกลางคือ Denaturing Polyacrylamide Gel และใช้สารลดแรงตึงผิวคือโซเดียมโดเดซิลซัลเฟตเพื่อช่วยให้โปรตีนคงสภาพและเกิดประจุลบ สามารถเคลื่อนที่ได้บนตัวกลางภายใต้สนามไฟฟ้าในรูปแบบที่เรียกว่าโซเดียมโดเดซิลซัลเฟตโพลีอะคริลามายเจลอิเล็กโทรโฟเรซิสหรือ เอส ดี เอส Page โดยสารตัวอย่างที่จะนำมาวิเคราะห์จะละลายอยู่ในบัฟเฟอร์ที่มีส่วนผสมของเมอร์แคปโตเอทานอลและโซเดียมโดเดซิลซัลเฟต โดยเมอร์แคปโตเอทานอลจะไปทำลายพันธะไดซัลไฟด์ที่เชื่อมระหว่างกรดอะมิโนซิสเทอีนในโปรตีน เพื่อเปลี่ยนสภาพโปรตีนให้เหลือแต่โครงสร้างปฐมภูมิ ในขณะที่โซเดียมโดเดซิลซัลเฟตจะไปแทรกระหว่างโปรตีนด้วยพันธะไฮโดรโฟบิก เป็นผลให้โปรตีนเกิดการเสียสภาพ และถูกล้อมรอบด้วยประจุลบของอนุมูลซัลเฟตของโซเดียมโดเดซิลซัลเฟต เจลที่ใช้ในเทคนิค เอส ดี เอส Page แบ่งเป็น สอง ส่วน ได้แก่ส่วนบนที่เรียกว่า Stacking Gel และส่วนล่างที่เรียกว่า Separating Gel หรือ Resolving Gel ข้อแตกต่างของเจลทั้งสองส่วนคือ Stacking Gel มีเปอร์เซ็นต์อะคริลามายด์น้อยกว่า ทำให้รูร่างแหมีขนาดใหญ่กว่าของ Separating Gel Ionic Strength ของ Stacking Gel น้อยกว่าของ Separating Gel บัฟเฟอร์ที่ใช้ใน Stacking Gel มี พี เอช ค่อนข้างเป็นกลาง ในขณะที่บัฟเฟอร์ใน Separating Gel มี พี เอช ค่อนข้างเป็นด่าง เมื่อให้สนามไฟฟ้ากับสารตัวอย่างบน Stacking Gel ซึ่งอยู่ในบัฟเฟอร์ Tris-Glycine พบว่าอัตราการเคลื่อนที่ของสารจากขั้วลบบน Stacking Gel เรียงจากมากไปน้อยคือคลอไรด์มากกว่าโปรตีน และมากกว่าไกลซีน ทั้งนี้เพราะคลอไรด์มีประจุลบและมีขนาดเล็กที่สุด จึงวิ่งได้เร็วที่สุด ไกลซีนถึงแม้จะมีขนาดเล็กกว่าโปรตีน แต่เมื่ออยู่ในบัฟเฟอร์ของ Stacking Gel ที่มี พี เอช ประมาณ หกจุดแปด ซึ่งมีค่าใกล้เคียงกับค่า พี ไอ ของไกลซีน ทำให้ไกลซีนเกือบไม่มีประจุ จึงเคลื่อนที่ได้ช้า จะเห็นได้ว่าโปรตีนอยู่ตรงกลางถูกแซนด์วิชด้วยคลอไรด์และไกลซีนเป็นแถบบางๆ ตรงบริเวณรอยต่อก่อนถึง Separating Gel และเมื่อโปรตีนเคลื่อนตัวลงในรูร่างแหของ Separating Gel ซึ่งมีขนาดเล็กกว่า Stacking Gel และบัฟเฟอร์ของ Separating Gel มี พี เอช ค่อนข้างเป็นด่าง ทำให้ไกลซีนและโปรตีนที่มีประจุลบ และล้อมรอบด้วยประจุลบของหมู่ซัลเฟตของ เอส ดี เอส แต่ด้วยไกลซีนมีขนาดเล็กทำให้อัตราการเคลื่อนที่บน Separating Gel เรียงจากมากไปน้อยคือ คลอไรด์มากกว่าไกลซีนและมากกว่าโปรตีน ก่อนการวิเคราะห์โปรตีน จะต้องผสม เอส ดี เอส ลงในโปรตีนตัวอย่าง เพื่อทำให้โปรตีนเปลี่ยนสภาพ และรายล้อมด้วยประจุลบจนอิ่มตัว โดยปริมาณ เอส ดี เอส ที่ใช้จะเป็นสัดส่วนโดยตรงกับน้ำหนักโมเลกุลของโปรตีนตัวอย่าง และไม่ขึ้นกับลำดับกรดอะมิโนของโปรตีน ดังนั้นอัตราการเคลื่อนที่ของสารประกอบเชิงซ้อนระหว่าง เอส ดี เอส และโปรตีนในเจลโพลีเอคริลามายด์จึงขึ้นอยู่กับขนาดของโปรตีนแต่เพียงอย่างเดียว หลังจากเตรียมโปรตีนตัวอย่างเรียบร้อยแล้ว จะใส่โปรตีนเครื่องหมายไว้ที่เลนแรกของเจล เพื่อใช้คาดคะเนน้ำหนักโมเลกุลของโปรตีนตัวอย่าง และใส่โปรตีนตัวอย่างที่เลนถัดไป เมื่อให้กระแสไฟฟ้าโปรตีนขนาดเล็กจะวิ่งผ่านรูร่างแห Separating Gel ได้เร็วกว่าโปรตีนขนาดใหญ่ จากการที่มีโปรตีนเครื่องหมายที่ทราบน้ำหนักโมเลกุลและระยะทางที่เคลื่อนที่บนเจล จากนั้นนำมาสร้างกราฟ และนำมาใช้หาน้ำหนักโมเลกุลของโปรตีนที่ต้องการวิเคราะห์ได้ สำหรับเทคนิค เอส ดี เอส Page สีที่ใช้ย้อมโปรตีนตัวอย่างคือ Chromasi Brilliant Blue จับกับโปรตีนด้วยพันธะวันเดอร์วาลและอิเล็กโทรสเตติก เห็นเป็นแถบสีน้ำเงิน สำหรับเทคนิคสุดท้าย เซลลูโลสอะซิเตต อิเล็กโทรโฟเรซิส นิยมใช้ในการวิเคราะห์โปรตีน เช่น ฮีโมโกลบินในซีรัม เพื่อใช้ประกอบในการวินิจฉัยโรคทาลัสซีเมียครับ ตัวกลางที่ใช้วิเคราะห์ในยุคแรกเป็นเซลลูโลส ซึ่งเป็นโพลิเมอร์ของกลูโคสที่เชื่อมกันด้วยพันธะเบต้าหนึ่งสี่ไกลโคซิดิก แต่มีข้อเสียคือค่อนข้างหยาบและนำไฟฟ้าได้ช้า ไม่คงตัวในกรดหรือด่าง หรือเมื่อมีตัวออกซิไดซ์อยู่ด้วย จึงได้พัฒนาเป็นอนุพันธ์อะซิเตตที่มีเนื้อละเอียดสม่ำเสมอนำไฟฟ้าได้ดี ไม่ดูดซับสารชีวโมเลกุล นำมาใช้แยกกรดอะมิโน เพปไทด์ และคาร์โบไฮเดรตได้ สำหรับเทคนิคเซลลูโลสอะซิเตต อิเล็กโทรโฟเรซิส สีที่ใช้ในการย้อมโปรตีนคือ Ponceau S เป็นสีชนิด acid bis azo ใช้ย้อมโปรตีนฮีโมโกลบินด้วยพันธะไอออนิก จะเห็นเป็นแถบสีแดง คงไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับเทคนิค agarose gel electrophoresis เอส ดี เอส Page และ เซลลูโลสอะซิเตต อิเล็กโทรโฟเรซิส หวังว่านิสิตจะเข้าใจในหลักการพื้นฐาน รู้จักกับสารเคมี รู้จักกับอุปกรณ์การทดลอง และสามารถปฏิบัติการได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยครับ